โปรดกดพอสและอ่านก่อนนะครับผม ฮัลโหล เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคย เฟรมไฟไฟเจ้าเดิมตั้งอยู่ปากซอยนะฮะ เตียงที่ยี่สิบโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตลาดนัด โอเคครับผม ตอนนี้อยู่กับเกม ที่ใครๆก็คงจะรู้จักกันดีนะฮะ เกมต้องการความเร็วนั่นก็คือเกม Need for Speed อืมไม่รู้จะตื่นเต้นทำไมนะ โอเควันนี้เราผมจะมาพาคุณผู้ชมไปซิ่งทะยานสถานโลกไปกับผมนะฮะ ผมจะมาโชว์สเต็ปการขับรถ ขั้นกลางให้ดูนะฮะ มาเลย sport car อันนี้เป็นโหมดสปอร์ตนะฮะ เป็นโหมดแบบว่ารถสปอร์ตมาแข่ง โอ้ รู้อะไรนี่ Mazda อาร์ เอ็กซ์ แปด อืม เออ มีคันนี้มีประมาณ สองร้อยสามสิบสอง แรงม้า คันนี้ก็ Dodge Charger มี สี่ร้อยยี่สิบห้า แรงม้า นี่ก็ Evolution X Evolution สิบ นะ มี สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้า คันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ นะฮะ Zero สี่ แล้วก็ Nissan สามห้า เอ้ย สามเจ็ดศูนย์ แซด แล้วก็นี่ Boxer Spider นะฮะ เป็น Porsche Boxer Spider มี สี่ สูบ เครื่องวาง กลาง วางแบบแนวนอนนะฮะ Boxer นะ ไม่ใช่กางเกง อุ้ย ไม่ใช่นะฮะ ผมจะเลือกขับ Nissan นะฮะ สามเจ็ดศูนย์ แซด Roadster สีอะไรดีครับ อืม สีขาวนี่มาครับ
Seductive performance.
ผมชอบรถสีขาวครับ ผมชื่นชอบรถสีขาวมาก แล้วผมก็ชอบผู้หญิงตัวขาวๆมาก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ได้ ไม่ใช่ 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 ไปกันยาแล้ว ไปกันยาแล้ว นี่ นี่เกมรถฮะ อย่านอกเรื่องฮะ ไม่ดีนะ ขับตอนกลางคืนด้วยนะ อย่าจิตใจอย่าว้าวุ่นนะ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะไม่คุ้มนะ จะไม่ได้ไปดูสาวสวยๆ เอ้ย ไม่ใช่อีกแล้ว โหลดนานจุงเบย อืม สิบกิโลเมตรนะฮะ ด่านนี้ สิบจุดแปด กิโลเมตรนะ เราต้องแข่งกับใครหรือเปล่า โอ้โห เบิร์นยางครับ เบิร์นยาง โอ้ คู่แข่งเรามีซูบารุ แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ แปด Dodge Charger Evo สิบ แล้วข้างหน้านั่นอะไรนั่นน่ะ น่าจะเป็น Porsche นะ แล้วก็ บี เอ็ม แซด โฟร์ โห มาครบเลยว่ะ ทำไมผมอยู่หลังท้ายเลยล่ะนี่ รถผมแม่งเหมือนรถบังคับแล้วคุณผู้ชม ดูดูตรงท้ายมันมีเสาอากาศ เสาวิทยุนะเสา ไอ้น้องรถไม่แรงอย่ามาหือกับพี่เข้าใจปะ รถไม่แรงอย่ามาเอ้ยโอ้โห เฮ้ยมึงชนอย่างนี้ได้ไงวะเรียกประกันเลย ต่อไป ทำงี้เหรอรถกูสวยๆเป็นรอยหมดมาชนอย่างนี้ เฮ้ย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  อ่านในโตโตเตตัส น้องอีโวลูชั่น ปาดหน้าไปหนึ่งที หาเรื่องหาเรื่องเรื่องข่มขู่คู่ต่อสู้ ตอนกลางคืนเนี่ยแบบ frame rate อยู่ที่สามสิบนะตอนนี้เริ่มจะตก object ในเกมมันเยอะแล้วผมปรับภาพสูงสุดด้วยนะนี่ คอมผมก็ไม่ได้แรงอะไรนักหนาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เป็นรอยหมดเลยอ่ะโอ้โห อุ้ยเฮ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 ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว ตอนนี้นะอยู่ที่ความเร็วเอ่อสองร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะตอนนี้เหลือร้อยแปดสิบแล้วเนื่องจากเข้าโค้ง อะไร อาร์ เอ็กซ์ แปด อะไร อาร์ เอ็กซ์ แปด เอ้ยโอ้โหไม่ได้มองข้างหน้า เติมน้ำมันหน่อยไหมเติมน้ำมันหน่อยไหมโอ้โหมีปั๊มอันนี้ด้วย ปั๊มน้ำ มาแล้วว่าไง แซด โฟร์ สวัสดีจ้า สวัสดี แซด โฟร์ ไปแดกกำแพงหน่อยไหม โอ้โห ทำไมรถมันแรงอ่ะดูดิผมเหยียบจนมิดแล้วนะเนี่ยวิ่งได้แค่นี้เองเหรอ รถญี่ปุ่นมันต้องแรงไม่ใช่เหรอ ดูนี่มันไปนู่นแล้วว่ะ โอ้โหหน้ายับ <laughs> หน้ายับเลยที่ไหนรับเคลมบ้างวะเนี่ยไม่ได้ทำประกันด้วยรถคันนี้ สวัสดี แซด โฟร์ อะไรของมึง เล่นเป็น Burnout Takedown เลยนะแม่งไล่ชน กินพืชมาไหมกินพืชกินพืชโอ้โหไม่ได้กินพืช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 ไปกินพืช <laughs> เราต้องมอง minimap ประกอบไปด้วยนะฮะถ้าเล่นเกมนี้ มองแต่ถนนอย่างเดียวแม่งมองไม่รู้เรื่องฮะ เฮ้ยเหลือ ศูนย์จุดสี่ กิโลเมตรฮะตอนนี้เหลือ สี่ร้อย เมตร สองร้อย เมตร หนึ่งร้อย เมตร เข้าเส้นชัยแล้วโอ้โจ้เข้าแบบเท่ๆเข้าแบบไม่เหมือนใคร เอาข้างเข้านะ เอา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 วิ่งไปไหนวะนะเอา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 ชน แหมเข้าเส้นชัยภายในสามนาทีจุดหนึ่งแปดนะโอ้ได้เหรียญทองด้วย มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของผมอยู่แล้วนะฮะเหรียญทองเหรียญทองเนี่ย New Series นะฮะเป็นรถซีรีส์ใหม่ ดูซิเป็นซีรีส์อะไร โอ้โห นี่มันรถใน The Fast เนี่ยหรอ Maserati ด้วย Porsche น่าจะเป็นเป็นโหมด super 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 performance มั้ง นั่นไง Performance Series นะเป็นซูเปอร์คาร์เป็นโหมด ไม่ใช่โหมดสิ เป็นซีรีส์รถของเป็นซีรีส์ซูเปอร์คาร์ รถในนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ สาม ซีรีส์นะ มี sport series sport car ซีรีส์ซูเปอร์คาร์ซีรีส์ hypercar นะฮะทำไมโหลดนาน อ๋อพอดีว่าผมเอ่อกำลังนั่งโหลดเกมอยู่นะฮะ มันเลยช้าสักนิดนึง มาผมจะเล่นให้ดูอีกสักด่านหนึ่งแล้วกัน อันนี้อ๋อเมื่อกี้เป็นซีรีส์ใหม่เป็น Performance Series นะเป็น super super นะฮะ ซูเปอร์คาร์นี่ นี่มัน Bumblebee นี่ว่า Chevrolet Camaro ไปกันเลย ถ้าเป็น Chevrolet Camaro ต้องเป็นสีเหลืองอยู่แล้ว ใครแซงวิ่งไปแปลงร่างกระทืบแม่งเลยครับ <laughs> ไม่ใช่แล้ว นะครับมีทิปอยู่ด้านขวาล่างนะฮะไม่รู้ให้กี่บาทนะผมทุยคนละทิปแล้ว อืมชนะที่หนึ่งได้แปดอ้าวได้แปดพันค่าหัวนะฮะ โอเคครับ โอ้มีนกร้องด้วย อือหือ เอ้ย Performance Series นี่ไม่ใช่ Super Car สิ Super Car ต้องเป็น Super Series สิผมเข้าใจผิดขออภัย อันนี้มี Dodge Dodge Charger นะคันนี้แล้วก็มี Camaro เหมือนเราแล้วก็มีเอ่อ Ford Mustang นี่ Ford Mustang เขาโยกอะไรของเขาน่ะเมาเหล้าหรือเปล่าเนี่ย เมาเมาเปล่าเราอ่ะเมาเปล่า พวกนี้ก็จะเป็นเครื่อง วี แปด กันหมดเลยนะประมาณห้าร้อยกว่าแรงม้าล้วนๆ ห้าร้อยกว่าแรงม้า เครื่องใหญ่กำลังเยอะเสียงดุดันนะฮะ เป็นรถยุโรปที่แข็งแรง ชนแล้วไม่บุบนะไม่รู้จริงหรือเปล่านี่ชนไปหนึ่งปัก นะเอ้ย เออโหไม่บุบจริงนะรถแข็งแรงแข็งแกร่งมากฮะสนับสนุนให้ทุกคนใช้รถยุโรปนะฮะ อย่างเช่น Ford เนี้ยตัวถังแข็งโป๊กเลยฮะ เพราะว่ามันใช้ไวอาก้าทุยไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่ลืมลืมมันไป เรื่องนี้ผมผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องผมจะหลุดป่าแล้วตอนเนี้ยผมไม่รู้เรื่อง อือหืออือหืออือหือ โอ้โหฝากระโปรงเริ่มเปิดแล้ว ทะลึ่งนะทะลึ่ง เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย อัตราเร่งดีมากครับ ดูตัวเลขมันขึ้นสิ อะไรคาเมโลคิดว่ารุ่นเดียวกันแล้วเราจะออมให้นายนะ อืมแซงแบบหล่อๆฮะสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ได้แดกหรอกครับ อ่าเหลือสองร้อยแปดสิบเก้าแล้วตอนนี้อยู่ที่เกียร์หกรอบอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย รอบนะฮะ รอบเครื่องยนต์ อือหือ อุ๊ย เฮ้ยโอ้โหยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้เด็ดขาด เหลือสี่กิโลครับตอนนี้ โอ้มีเครื่องบินด้วย หืมหืมหืมโอ้ไม่โดนไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ นี่นายคิดว่านายเท่มากใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหอย่าไม่ให้แซงไม่ให้แซงไม่ได้ อะไรเมื่อกี้ทำเท่เหรอเราอ่ะฮะฮะฮะ เมื่อกี้ทำเท่เหรอเราอ่ะ เฮ้ยแม่งอ่านในตั้มมาแล้ว เฮ้ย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  ไฟเป็นแบบสีนอนมึงอย่าเพิ่งแซงมึงอย่าเพิ่งแซง อย่ามาทำเป็นแรงไม่ได้ไม่ได้ อย่ามาทำแรงเข้าใจ เฮ้ยโอ้โหเข้าโค้งผิด หลักการแข่งขันรถนะฮะเวลาเข้าโค้งต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วอยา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 ของกูเส้นชัยกูไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ โอ้ยยังดียังมีในตัดเหลืออยู่ <laughs> ไม่ได้แดกครับ มัวแต่ขี้โม้ มัวแต่ขี้โม้ขี้เหม็น คลิปนี้ก็มาเล่นเกมแก้เบื่อนะสั้นๆง่ายๆ โอเคครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมลิ้นพันกันแล้วนะครับ โอเคครับโอ้โหได้รถใหม่อีกแล้ว Porsche นะถ้าชีวิตจริงแม่งได้อย่างงี้ก็คงดี <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย